ปัญหาหนึ่งที่ช่างภาพทำไมต้องใส่ชุดสีดำๆคำตอบง่ายมากเลยอยู่ในตาของนางแบบ อันนี้ต้องระมัดระวังนะเวลาเราถ่ายรูปที่เป็นการจัดแสงในสตูดิโอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเงาสะท้อนหรือแววตานางแบบเนี่ยก็คือพวกดวงไฟกลมๆพวกนี้แหละมันก็จะสะท้อนออกมากลมๆนะครับอีกอันหนึ่งถ้าคุณไม่ใส่ชุดสีดำเป็นเสื้อสีขาวในการถ่าย ตัวช่างภาพก็จะเข้าอยู่ในดวงตาเขาด้วยนะครับผมเคยเห็นเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วครับแบรนด์ดังด้วยแบบโอ้โหโปสเตอร์เฮ้ยช่างภาพอยู่ในสายตาอยู่ในดวงตาของนางแบบเลยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับทั้งใส่เสื้อสีดำแล้วก็จะเดี๋ยวจะเอาผ้าขาวๆมาห่อตัวเองแล้วกันจะได้เห็นว่าโอเคมันจะไปสะท้อนอยู่ในดวงตายังไงช่างภาพใส่เสื้อสีดำ หนึ่งสอง แล้วเดี๋ยวผมจะห่อตัวเองด้วยสีขาว สมมุติว่าใส่ชุดขาวแล้วมานั่งถ่ายรูปนะครับ อ้าว หนึ่งสอง เห็นไหม มันจะเป็นเงาลางๆเรืองๆสีขาวขึ้นมานะครับ ยิ่งถ้า ตรงนี้มีไฟหรือมีแฟลชที่มา ทำให้ชุดเนี่ยมันดูเด่นขึ้นเนี่ย มันจะยิ่งเห็นถ้ายิ่งเป็นฉากขาวนะครับยิ่งอันตรายเพราะว่าแสงมันจะสะท้อนกลับมาด้านนี้ด้วยมันไปกระทบสีขาวปุ๊บแสงชิ่งกลับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนมากกว่านี้อีกอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ทำไมคนถามบ่อยว่า ช่างภาพแต่งตัวเป็นงานศพกันหรือไงไม่ใช่ผมต้องอำพรางตัวเองนะครับในการที่เวลาถ่ายแล้วเงามันจะได้ไม่ไปอยู่ณตรงสายตาของนางแบบอีกอันหนึ่งก็คือเวลาถ่ายแล้วที่ด้านหลังเป็นกระจก มันก็เราก็จะเข้าไปอยู่ในกระจกเงาสะท้อนด้านหลังด้วยนะครับนี่คือเทคนิคที่เอามาฝากกันนะครับติดตามไว้เราจะมาแชร์เทคนิคกันเรื่อยๆครับสวัสดีครับ